สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะบรรยากาศยามเย็นๆของวันที่ 18 เด้อครับผม 18 พฤศจิกายนครับ มื้อนี้ก็ มานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดเลยครับผม กับแนวทางพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดว่างหันกะเต็มๆครับผมพอกะ 3773 ครับพี่น้องเลขของพอครับงวดที่ผ่านมา ครับ มีอยู่หกหางแบบแข็งๆเลยครับผมพอเจริญศิลป์กลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับงวดวันที่ 20 พฤศจิกายนครับพี่น้องครับมาตามกันต่อให้พี่น้อง FC แบบต่องวดเลยครับผมแนวทางลาวพัฒนา พ่อเจริญศิลป์ครับ เอาสำหรับงวดที่ผ่านมาครับผมก็ถือว่า แตกหลายสำนักครับพี่น้องเนาะครับจังใดก็มาตามต่อ ให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังทุกเซียนคือเก่าครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อเจริญศิลป์กับนำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับพ่อเจริญศิลป์แบบปล่อยต่องวดกันเลยครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ได้โชว์ได้ลาภไปนำกันครับอาจารย์ผู้เดี๋ยวตามให้เด้อครับพี่น้องมื้ออื่นครับผม แนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ผู้ครับผม 73 ตรงๆครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับ พ่อบางพีครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวหน้าตามให้เด้อครับผม ครับลาวพัฒนาพ่อบางพี 54 ตรงๆครับผมครับ เรียกว่าแม่มารีชัดนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับแม่มารีชัดกับเทิงบนเทิงล่างเลยครับผม เลขวินเพิ่นครับ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันในงวดวันที่ 20 ครับพี่น้องเนาะแม่มารีชัดกับขอติดไว้เด้อครับพี่น้อง มาตามตัวครับผม นี่เป็นส่วนหนึ่งเด้อครับพี่น้องที่ถือว่าแตกหลายสำนักครับผมงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ของพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมากับ 6 กับ 7แหละครับพี่น้องครับ ตัวเด่นของเพิ่นแล้วก็จับคู่ ออกตัวกลับครับพี่น้องเนาะ73 37ครับผม กลับด้วยเนี่ยครับผม อย่าลืมกลับด้วยครับพี่น้องเนาะตัวเลข เอาไปรับชมรับฟังนำกัน 20 พฤศจิกายนครับ 20 พฤศจิกายนครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับเด่นบนล่าง 5 กับ 6 ครับพี่น้องเน้น 5 ครับ 5 กับ 6 เน้น 5 2 ตัวบนล่าง 15 25 35 16 26 36 ครับผม 5 เน้นล่างครับพี่น้องเนาะ5เน้นล่างเพิ่นว่าครับผม พอฝากมา กลับด้วยเด้อครับพี่น้องระวังให้ดีครับผมว่างหันกะ ถ้าว่ากลับก็แย่ให้กันครับพี่น้องเนาะกลับน้ำเลข6หางครับผม37ว่างหันครับผมเลขออก73งวดนี้ก็ มีตัวเน้นอยู่ครับเดี๋ยวก็มาเชียร์ขีดให้ได้อครับผม ก็เน้นลักหาครับพี่น้องเนาะ15 25 35ตัวบนเน้นก็อย่าเผลอครับพี่น้องครับผมทางที่ดีก็ จัดไปเลยครับพี่น้องเนาะจัดเลยครับผม ทางที่ดีคือทางมิตรภาพคือพอว่าแหละครับผม15 25 35 16 26 36ครับผมพ่อเจริญศิลป์20 พฤศจิกายนเด้อครับพี่น้องแนวทางปล่อยต่องวดครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผมเลขพ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาครับ อย่าเผลออย่าพลาดครับผม ตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์ก็มีอยู่6หางเท่านั้นครับพี่น้องเนาะครับเป็นสำนักแรกให้พี่น้อง FC ไปพิจารณาเบื้องก่อนครับผมครับมื้ออื่นก็จะนำเสนอมาครบเซตคือเก่าครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็นอาจารย์ผู้พี่ประกายพอบางพี่เด่นเดินดีครับผม ครับพ่อเสิร์ชครับพี่น้อง ครับร่วมไปถึง ผู้เจแม่มารีฉัดครับผม พ่อสุรินทร์ครับพี่น้องเนาะเซียนกระทุ่มแบนครับไล่เลี่ยง ครับปูโคราชครับพี่น้อง อีกหลายเซียนครับผมพ่อแสวงอาจารย์ล่มช่วยครับเดี๋ยวมานำเสนอสู่พี่น้องซี่ครับผม ครบเซตคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ครับงวดว่างหันกัดดีใจกับพี่น้องซี่ครับผมแตกหลายสำนักครับพี่น้องเนาะถ้าเทียบเพิ่งตัวเด่นตัวส้นครับผมก็ถือว่า หาซี่ซี่หากับหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องครับ73ก็มี บกี้สำนักครับพี่น้องส่วนมากจะไปเข้าที่หาซีครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมเดี๋ยว ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนา พ่อเจริญศิลป์ครับผมไปรับชมรับฟัง แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผมลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับ งวด วันที่20ครับพี่น้องเนาะ5 กับ 6 เน้น 5 ครับผม2ตัวบนล่าง15 25 35 16 26 36ครับ5เน้นล่างครับผม กลับด้วยเด้อครับพี่น้องกลับด้วยครับผม ครับตัวเน้นก็จะมี15 25 35ครับ ช่วงนี้ก็ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะพอจะเดินยาวบ่ครับผม เด่นบนล่าง5กับ6ครับ เทียบเบิ้งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เอาครับพี่น้องครับผม ครับเปรียบเทียบเบิ้งเอา แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆครับพี่น้องวันที่18พฤศจิกายนครับ เขาก็จะมีการเกี่ยวกันวันที่20พุ่นละครับผมครับก็อีกประมาณ2มื้อครับพี่น้องเนาะ ครับ วันที่20ครับพี่น้องมาเกี่ยวเขา ครับ เอาตัวเลขพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดสำนักแรกครับผมกับมืออื่นเจอกันครับพี่น้อง ร่วมเซียนแล้วก็อีกหลายสำนักครับผมให้พี่น้อง FC เก็บข้อมูลเด้อครับผมปฏิติดประต่อครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพอเสิร์ชถ้าเพิ่นมามื้อแรกนี่ก็เดี๋ยวปล่อยให้มื้ออื่นเลยครับผม ลาวพัฒนาพ่อเสริฐรวมถึงเลขไทยพร้อมครับพี่น้อง เลขไทยของพ่อกับ วิ่งบน9ครับผมครับพ่อเสริฐเดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องในงวดวันที่1 ธันวาคมครับผมเลขไทยพ่อเสริฐครับสำหรับเลขลาวก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องว่าจะเป็นเลขเด่น เลขวิ่งลูดของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะเลขวินครับ นี่ที่สำคัญเลยครับผมเลขวินครับแต่ว่างวดว่าหันวินเขา วิน7ตัวจังเข่าเด้อครับพี่น้อง4 5ครับปกติ วินหาตัวกับเข่าแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับพิจารณาเบิ้งครับผมแนวทางตัวเลขเปรียบเทียบเอาครับผมตัวเด่นตัวชนของแต่ละสำนักเด้อครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผมถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่ 20 พฤศจิกายน 66 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ